ของแถมอันแรกนะครับก็ ว้าว แกบดิบนะครับ เป็นแกบดิบก็เอามาผสมได้เลยนะครับ ก็ดีอยู่เหมือนกันนะครับ แกบดิบ ดีมาก ดินขุยไผ่นะครับ ดีมากๆเลยนะครับ นี่เป็นดินขุยไผ่ถุงละแปดสิบบาทก็เยอะอยู่นะครับอ่า ของแถมอันนี้ก็จะเป็น กาบมะพร้าวนะครับโอ้โหถุงเบ้อเริ่มเลย สุดยอด แถมอะไรมาอีกเนี่ยโอ้ยแถมนี้มาด้วย เปลือกสน ใช่ไหม น่าจะเป็นเปลือกสนนะอันเนี้ย นี่น้องเปลือกสน โอ้ สุดยอดของแถม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม Cheaw Setthawut นะครับ วันนี้นะครับก็มาแนะนำตัวโดยการเห็นหน้ากันบ้างนะครับ เหมือนมีอ่าเหมือนมาพูดคุยกันคุยกันบ้างนะครับ เพราะว่าไม่ได้เห็นหน้ากันมานานแล้วนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับมีอะไรเป็นพิเศษก็ไม่ได้มีนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมารีวิวนะครับ วัสดุปลูกนะครับที่ผมได้ทำการซื้อมานะครับ เป็นวัสดุปลูกที่ซื้อมานะครับ เอาไว้มา ปลูกบอนหูช้างแล้วก็พวกโคโลคาเซียแหละเอาไว้เพาะนะครับ ก็ วัสดุปลูกที่ซื้อมาเนี่ยซื้อมาจากร้านไหนนะครับ คุณภาพเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ประโยชน์ของวัสดุปลูกที่ผมซื้อมาเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็ราคานะครับ ราคาที่ซื้อมาในในจำนวนเท่านี้ซื้อมาเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวนะครับ ให้ได้รับชมกันนะครับ โอเคครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมนะครับ การรีวิวนะครับ วัสดุปลูกที่ผมซื้อมากันเลยครับ ไปกันเลย ก็มาเริ่มกันที่ถุงแรกกันเลยนะครับถุงนี้ก็น่าจะเป็นขุยไผ่นะครับ ก็เป็นวัสดุปลูก นะครับ อย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะใช้เนาะเขาก็ใส่กระสอบแบบนี้มานะครับ อ่าราคาอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ ของถุงนี้นะ ถุงนี้ราคาอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ ส่วนเจ้าถุงนี้นะครับ ถุงนี้น่าจะเป็นหินภูเขาไฟนะครับ หินภูเขาไฟแล้วก็ อ่าส่วนข้างบนเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีเนาะแต่ว่า น่าจะเป็นปุ๋ยนะครับ น่าจะเป็นปุ๋ยเนาะ แล้วก็ส่วนนี้เป็นเพอร์ไลท์แน่นอนนะครับ เพอร์ไลท์นะ เพอร์ไลท์ถุงนี้นะครับ ถุงใหญ่เลยนะครับ ใหญ่มากนะครับ เท่ากับตัวผมได้เลยนะครับ ก็ ราคาอยู่ที่ หกร้อยนะครับหกร้อยหินภูเขาไฟสามร้อยบาทนะ น้ำหนักยี่สิบโลนะครับ ก็ไม่ได้ใส่รองเท้าขอโทษด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวกันเลยเนาะ ก็ที่ผมซื้อไปทั้งหมดเนี่ยมันประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถามว่า หนึ่งพัน บาทคุ้มไหมก็คุ้มนะครับ คุ้มนะครับ ก็ดูดิวัสดุเยอะมากนะครับ ดีกว่าไปซื้อแยกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ขุยไผ่กันเลยนะครับ โอ้ ว้าว อันนี้ ของแถมแน่นอนนะครับ ของแถม อืม เป็นของแถมนะครับ เดี๋ยวให้ดู ชัดๆดีกว่า ยังไงดี อย่างนี้ อืม ของแถมอันแรกนะครับ ก็ ว้าว แกบดิบนะครับ เป็นแกบดิบ ก็เอามาผสมได้เลยนะครับ ก็ดีอยู่เหมือนกันนะครับ แกบดิบ อืม ดีมาก นี่ของแถมนะ ของแถม อันนี้เป็นปุ๋ย ปุ๋ยปะเนี่ย อ่า ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยอะไร แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่นะครับ เอามาทำอะไรไม่บอกนะครับ อันนี้ไม่บอก ขอเก็บไว้ก่อนนะครับ เป็น หรือว่าง่ายๆก็คือปุ๋ยโทนนั่นแหละครับ ใครเคยทำนานะครับ น่าจะรู้จักนะ คำว่าปุ๋ยโทนนะครับ นี่เลยปุ๋ยโทน อ่า ปุ๋ยโทนนี่ซื้อมาถุงละสี่สิบบาท เออ ใช่ ถุงละสี่สิบบาท ได้เยอะมากนะครับ ต่อไปนะครับ ขุยไผ่ ยกไม่ได้นะครับ ขุยไผ่นะ ก็จะให้ดูเลยนะครับ ขุยไผ่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหม นี่ ขุยไผ่นะครับ นี่ อ่า เป็นดินขุยไผ่นะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างล่างอีกที อ่า เป็นดินที่ดีเลยนะครับ ใช้ปลูกพวกฟาโลนะครับ ดีมากๆนะครับ ฟาโลจะดีมากนะ ไม่ใช่ฟาโลอย่างเดียวหรอก โคโลคาเซียนั่นแหละ เออ นี่ ดินขุยไผ่นะครับ ดีมากๆเลยนะครับ นี่เป็นดินขุยไผ่ถุงละแปดสิบบาทก็เยอะอยู่นะครับ อ่า ต่อไป มา อยู่กับหินภูเขาไฟเอาตั้ง อุ้ย ยกไม่ไหว หินภูเขาไฟ โอเค เริ่มมาที่หินภูเขาไฟเนาะ แกะฝั่งไหนวะ แกะฝั่งนี้ป่ะ ไม่ใช่ แกะฝั่งโน้น จริงๆไอ้เชือกอย่างนี้ผมก็แกะไม่เป็นหรอกท่านผู้ชม มั่วๆไปนะ อาศัยลูกมั่ว อ่า มั่วถูกนะครับ เออ มั่วถูกก็แกะได้ ว้าว ได้ของแถมมาอีกแล้วนะครับ ของแถมอันนี้ก็จะเป็น กาบมะพร้าวนะครับ โอ้โห ถุงเบ้อเริ่มเลย สุดยอด กาบมะพร้าวนะครับ แถมอะไรมาอีกเนี่ย โอ้ย แถมนี้มาด้วย เปลือกสน ใช่ไหม น่าจะเป็นเปลือกสนนะ อันเนี้ย เขาเรียกว่าเปลือกสนอะไรวะ เดี๋ยวผมขึ้นซับไว้ให้แล้วกันนะ ตอนตัดคลิปนะครับ นี่นะเปลือกสน โอ้ สุดยอดของแถมโอ้แถมเปลือกสนมาด้วยราคาพันกว่าบาท แถมโคตรเยอะ เปลือกสนเอาไว้ตรงนี้เนาะ ต่อไปพูดกันด้วยเรื่องของหินภูเขาไฟนะครับ หินภูเขาไฟก็ตามนี้เลยนะครับนี่ หินภูเขาไฟเนาะ โอ้กำลังดีเลยนะครับใช้ปลูกบอนหูช้าง บอนกระดาษดีมากเลยนะครับเนี่ย ดินโป่งๆดีจังเลยนะครับ สามร้อยห้าสิบบาท อ่าสามร้อยบาทหรือสามร้อยห้าสิบไม่รู้นะเดี๋ยวขึ้นซับไว้ให้แล้วกันนะครับ ลืมดูลืมดูลืมดูใบบิลก่อนมารีวิวนะครับก็นี่เลย ประมาณสามร้อยนะครับสามร้อย สามร้อยห้าสิบนี่แหละนะครับ อ่า ต่อไปเหลืออย่างเดียวคือเพอร์ไลท์นะครับเพอร์ไลท์ก็ จะรีวิวไงดี เพอร์ไลท์ก็คือเพอร์ไลท์ทั้งถุงเนี่ย ท่านผู้ชม เท่าตัวผมได้ เห็นไหม เนี่ยแขนผม แขนผมเห็นไหม เพอร์ไลท์นี่เท่าตัวผมเลยนะ ก็คือผมจะเอามาใส่ตะเข่งนี้ช้างอ่ะ เห็นไหมช้างเนี่ย ช้างจะเอามาใส่ตะเข่งนี้ เป็นตะเข่งที่ใหญ่นะครับแต่ว่า โอ้เพอร์ไลท์ก็ใหญ่สู้เลยนะครับนี่จะเอาช้างต้นนี้นะครับ ไปใส่นะครับแต่เดี๋ยวทำคลิปแยกอีกต่างหากนะครับ ก็ อันนี้ดีมากเนาะส่วนร้านนะครับร้านนี้เลยนะครับ ร้านนี้เลยร้านจันเจี๊ยบเฮงฮวดนะครับ น่าจะมีคำว่าการเกษตรต่อด้วยนะเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะร้านจันเจี๊ยบเฮงฮวดนะครับการเกษตรนะครับก็ ไปโทรไปที่เบอร์ร้านนี้ก็ได้หรือทัก ที่ Facebook ส่วนตัวพี่เขาไปก็ได้นะครับก็ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ชื่อชื่อเฟซกับรูปภาพโปรไฟล์เขาให้นะครับก็ทางร้านแล้วก็ เฟซบุ๊กส่วนตัวของเขานะครับก็นี่เลยนะครับร้านจันเจี๊ยบเฮงฮวดการเกษตรนะครับก็ผมซื้อมาในราคา หนึ่งพัน บาท ถ้ารวมค่าจัดส่งก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท นะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนี่ ได้หินภูเขาไฟแบบดีมากนะครับคุณภาพดีเลยนะอย่างนี้นี่ให้ดูกลางแดด นะครับ หินภูเขาไฟดียังไงเนาะหินภูเขาไฟก็ช่วยทำให้ดินโป่งนะครับดินโป่งนะครับ หินภูเขาไฟเนี่ยดูดชื้นดูดซับความชื้นได้เป็นอย่างดีนะและมีพวก แร่ธาตุนะครับในหินเนี่ยเยอะมากนะครับมีแร่ธาตุอยู่เยอะมากซึ่งจำเป็นต่อต้นไม้มากๆนะครับ บางทีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ดินเยอะเลยนะใส่แค่นี้นะครับหินภูเขาไฟเดี๋ยวผมจะใส่ กับใบก้ามปูด้วยนะครับใส่พวกใบก้ามปูอะไรไปด้วยนะหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์ใบก้ามปูเนาะแล้วก็ใส่ขุยไผ่บางส่วนเดี๋ยวก็พรุ่งนี้จะพูดเรื่องส่วนผสมบอนหูช้างหนึ่งทีเนาะ เดี๋ยวนอกเรื่องส่วนนี้คุณภาพดีอยู่แล้วเนาะเนี่ยเพอร์ไลท์ อ้าวเดี๋ยวเผื่อคนไม่รู้จักเพอร์ไลท์อีก โอ้ต้องแกะอีก แกะให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมีคนไม่รู้จักนะ บางทีแบบเอ่อคนที่มาดูคลิปผมเนี่ยบางทีเขามีหลายเจนเนาะ มีอาจจะเป็นผู้สูงอายุก็มีนะครับ หรือว่าเป็นคนที่แบบ อ่ายังไม่ค่อยรู้จักคำว่าเพอร์ไลท์นะครับ นี่เลย เพอร์ไลท์นะครับ เป็นวัสดุสีขาวแบบนี้เลยนะครับ นี่เลย น้ำหนักเบามากนะครับ ช่วยทำให้ดินโป่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีแร่ธาตุด้วยนะครับ มีแร่ธาตุที่สำคัญต่อต้นไม้ด้วยนี่ เพอร์ไลท์นะครับ ก็เต็มถุงนี้เลยนะครับ อย่าใช้เพอร์ไลท์อย่างเดียวนะครับ ใช้อย่างอื่นด้วยนะครับ ผสมกันนะครับ เพื่อให้ได้แร่ธาตุหรือประโยชน์ ที่สำคัญต่อต้นไม้ที่หลายอย่างนะครับ ก็นี่หินภูเขาไฟนะ น่าจะประมาณ ยี่สิบ โล ยี่สิบ โลได้ ยี่สิบ กว่าโลนะ โดยประมาณนะครับนี่ หินภูเขาไฟ สุดยอดครับ ก็ ผมจะขึ้นลิงก์ อ่า ขึ้นชื่อแล้วกัน ขึ้นชื่อ Facebook ของพี่เขาให้นะครับ อาจจะทักไปที่ข้อความเฟซส่วนตัวก็ได้ หรือไปที่ร้านเขาก็ได้นะนี่ เพอร์ไลท์หินภูเขาไฟนะครับ ในราคา หนึ่งพัน กว่าบาท นี่เป็นขุย ขุยไผ่เนาะ ขุยไผ่ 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 อันนี้เป็นปุ๋ยโทน ปุ๋ยโทนนี่ซื้อนะ สี่สิบบาท สี่สิบบาท สามร้อย สามร้อยบาท สามร้อยบาท แปดสิบบาท แล้วก็อันนี้ นี่เท่าไหร่วะ หกร้อย หกร้อยมีสองเกรดเนาะ มีเกรดหกร้อยกับเกรดห้าร้อย ก็เลือกเอาว่าจะเอาเกรดไหน แต่น้ำหนักเท่านี้แหละ ใหญ่เท่านี้เลยนะครับ ก็เลือกเอาจะเอาห้าร้อยหรือหกร้อยเนาะ มันมีของ สองยี่ห้อนะครับ เออ ก็เลือกดูเอาเนาะ นี่หินภูเขาไฟ มันอาจจะมืดหน่อยนะ เพราะว่า แสงแดดจะหมดแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ของแถมนะครับ ของแถมก็จะมีนี่เลย กาบมะพร้าวนะครับ ก็ เขาไม่ค่อยมีใครแถมให้เรานะ เอาตรงๆอ่ะ เนาะ หายากนะครับ ร้านนี้เขาจะแถมให้เราเนี่ย อู้หู อันนี้ของชอบ เดี๋ยวหก เดี๋ยวหก เปลือกสนนะ เปลือกสนใช้แทนกาบมะพร้าวได้เลยนะครับ แถมดีด้วย ไม่เป็นเชื้อราด้วยนะครับ เนี่ย เปลือกสน เปลือกสนอะไรก็ไม่รู้นะ มันชื่อเต็มๆมันอะนิวซีแลนด์หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นซับให้หนึ่งทีเนาะ แล้วก็อันนี้ หนึ่งอันที่เขาแถมมาให้เนี่ยสามอย่างเลยนะครับ กาบมะพร้าว แกบดิบ แล้วก็นี่ เปลือกสน ตัวนี้ปุ๋ยโทน สี่สิบบาท แปดสิบบาทนะครับ สามร้อยบาท สามร้อยหรือสามร้อยห้าสิบนี่แหละ ส่วนนี้หกร้อยบาทนะครับ รวมกันเป็นก็ พัน พันหน่อยๆนะครับ รวมค่าจัดส่งด้วยก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ทางนี้นะ ไอ้คำว่าค่าจัดส่งเนี่ย มันอาจจะเยอะ เยอะเพราะเจ้าถุงนี้แหละ ถุงนี้กับถุงนี้เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะนะครับ น้ำหนักมันค่อนข้างเยอะ ยี่สิบ โลอ่ะ ยี่สิบ โลก็ยี่สิบ โลได้ นะครับ ก็ มันก็จะไปหนักที่น้ำหนัก แต่ว่าพี่อาจจะขี่รถไปเอากันเองก็ได้นะครับ ขี่รถไปเอาเองที่ร้านก็ได้นะ เออ มันก็จะประหยัดค่าจัดส่งเนาะ ขี่รถไปเอาเองเลยไปเป็นสิบล้อรถพ่วงไปเอาร้านเขาเลยก็ได้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีคลิปวิดีโอครับ การรีวิวนะครับ การรีวิววัสดุปลูกที่ผมซื้อมานะครับ ในราคา หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน หน่อยๆนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครที่กำลังมองหาร้านวัสดุปลูกดีๆอยู่นะครับ ทักพี่เขาไปได้เลย แล้วก็พี่เขาก็มีบอนหูช้างเยอะมากนะครับ กำลังออกหน่อเยอะเลยนะครับ ก็ทักไปจองกันได้เนาะ ราคาก็ อ่า เขาเรียกว่าอะไรดี สมเหตุสมผลนะครับ สมเหตุสมผลไม่ได้แพงเกินไป แล้วก็ไม่ได้ถูกเป็นขี้นะครับ <laughs> ขออนุญาตใช้คำนี้เนาะ ว่าบาง บางทีบางที่ก็ถูกเกินนะครับ แต่ว่าอันนี้พี่เขาก็ขายตามราคาเนาะ สวย สวย สวยๆก็ราคาแพงหน่อย อ่า ขุยไผ่นะครับ ให้ดูเลย เนาะ โอเคครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สำหรับวันนี้ สวีดัส สวัสดีครับ